วันนี้คิงการการ์ตูนจะพาคุณผู้ชมมาพบกับเหตุการณ์ประหลาดที่หลายท่านไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นไปได้ เหตุการณ์นี้ได้เริ่มจาก
เออพ่อโทนี่ค่ะ อิงเจ็ดเสียใจ
เป็นอะไรไปล่ะลูกสาวสุด love ของพ่อ
ก็หนูใช้เงินไปห้าพันล้านหวังปลุกซอฟต์พาวเวอร์
แล้วเป็นยังไงล่ะลูก
ปลุกไม่ขึ้นเลยค่ะพ่อ
โอ้โอ้โอ้อย่าคิดมากมันไม่ใช่เงินของเรามันเงินภาษีทั้งนั้นเคยได้ยินไหมลูกพ่อจะสอนให้นะ
ว่าอะไรคะ
เงินภาษีไม่ใช่ของเราอิ่มจังตังเราอยู่ครบ
ค่ะพ่อ
เอางี้เอางี้ซอฟต์พาวเวอร์ปลุกไม่ขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวพ่อจะปลุกอย่างอื่นแทน
ปลุกอะไรคะ
ปลุกผี
คงต้องติดตามต่อในตอนหน้า บอกไว้เลยว่าสยองแน่นอนพาง
ให้เสียงภาษาไทยโดย คิงโพแดง
นะจ๊ะเจ้านายเอ๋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 ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คิงกันด้วยนะจ๊ะ